คุณคิดว่าอายุ หกสิบห้า แล้วยังเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ได้ไหม ถ้าคุณกำลังลังเล เรื่องราวของชายคนนี้อาจทำให้คุณเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาล ยินดีต้อนรับเข้าสู่รอยยิ้มพอดแคสต์ พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะค่อยๆ พาคุณไปเจอกำลังใจดีๆ ในชีวิต วันนี้ผมอยากพาคุณย้อนกลับไปในวันที่ไม่มีใครรู้จักชื่อของเขา ไม่มีแบรนด์ไก่ระดับโลก ไม่มีชุดสูทสีขาว ไม่มีแม้แต่คำว่าสำเร็จ เขาคือคุณลุงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีแค่รถเก่าๆหนึ่งคัน กับสูตรไก่ทอดลับที่เขาเชื่อว่า มันต้องเปลี่ยนชีวิตได้ ชื่อของเขาคือ Colonel Harland Sanders หรือที่เรารู้จักกันในนาม ผู้พัน Sanders เจ้าของ Kfc แต่ก่อนจะได้มาเป็นเจ้าของแบรนด์ระดับโลกแบบทุกวันนี้ เขาเคยล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทำงานมาหลายอาชีพ เป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน เป็นเซลส์ขายยาง เป็นพนักงานรถไฟ เคยเปิดร้านอาหารของตัวเอง แล้วก็เจ๊งไม่เป็นท่า ตอนนั้นเขาอายุ หกสิบห้า ปี ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ใช้ชีวิตจากเงินบำนาญเพียง ร้อยห้า ดอลลาร์เท่านั้น ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงหยุดเดินแค่นั้น แต่ไม่ใช่เขา เพราะเขาเชื่อว่า ถ้ายังหายใจอยู่ ความฝันก็ยังไม่ตาย แล้วเขาก็เริ่มออกเดินทาง พร้อมกับสูตรไก่ทอดลับเฉพาะที่ใช้สมุนไพร สิบเอ็ด ชนิด เขาขับรถไปตามเมืองต่างๆ เคาะประตูร้านอาหารทีละแห่ง ขอเวลาเพียง สิบห้า นาทีเพื่อทอดไก่โชว์ แล้วพูดกับเจ้าของร้านว่า ลองชิมแค่คำเดียว แล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่เหมือนใคร แต่คำตอบที่เขาได้คือ ขอโทษครับ เราไม่สนใจ มันใช้ไม่ได้หรอกคุณลุง เขาถูกปฏิเสธ ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ใช่แค่สิบหรือร้อยครั้ง แต่ถูกปฏิเสธไป
หนึ่งพันเก้า ครั้ง
ลองคิดดูสิครับ คุณจะยอมแพ้ตอนครั้งที่เท่าไหร่ แต่เขายังยิ้มและพูดกับตัวเองว่า ครั้งต่อไป อาจจะใช่ จนในที่สุด
ก็มีร้านเล็กๆ ร้านหนึ่งยอมให้โอกาสเขา
ได้ลองชิมไก่ที่เขาทำแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง เสียงลือเริ่มแพร่ไป จากร้านหนึ่งสู่ร้านที่สอง จากคำชิมกลายเป็นคำบอกต่อ จากกลุ่มเล็กๆ กลายเป็นเครือข่ายทั่วประเทศ จากไก่ทอดธรรมดากลายเป็น ไก่ของลุง Sanders ที่คนทั่วโลกรู้จัก ไม่นาน Kfc ก็กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก มีสาขามากกว่า สองหมื่นห้าพัน แห่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศ และตอนเขาอายุ เจ็ดสิบห้า ปี คุณลุงในชุดสูทสีขาวก็ยังยืนยิ้ม พร้อมหนวดที่เป็นเอกลักษณ์ เพราะเขารู้ว่า ไม่มีคำว่าแก่เกินไปสำหรับคนที่กล้าลงมือทำ อย่าให้อายุเป็นข้ออ้างที่จะหยุดความฝัน อย่าให้คำปฏิเสธเป็นกำแพงที่จะหยุดคุณไว้ เพราะบางทีการเริ่มต้นตอนที่คนอื่นเลิกเดิน อาจเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณกำลังสร้างตำนานอยู่ก็ได้
หากคุณชอบตอนนี้
ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ออกไป แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรอยยิ้ม พอดแคสต์ พื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยเติมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวัน สวัสดีครับ